ตอนนี้สถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคกลางเนี่ยดูทิศทางแนวโน้มค่อนข้างจะดีขึ้นนะคะแต่จะไปหนักกันที่ภาคใต้ซึ่งเป็นหน้าฝนตามฤดูกาลของที่นั่นหลายจังหวัดทางใต้ตอนนี้น้ำท่วมหนักทีเดียวค่ะฝนก็ยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาอย่างที่สตูลปริมาณน้ำขยายวงเข้าท่วม6อำเภอแล้วก็เริ่มไหลเข้าท่วมตัวเมืองแล้วส่วนที่สุราษฎร์ธานีค่ะพื้นที่ถูกน้ำท่วมมากที่สุดก็ยังคงเป็นที่อำเภอไชยาบางพื้นที่ระดับน้ำอาจจะลดลงแล้วก็จริงแต่สรุปพื้นที่ประสบภัยตอนนี้มีอยู่8อำเภอประชาชนได้รับผลกระทบ32ตำบลกว่า 6,500 ครอบครัวค่ะ น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขยายพื้นที่เป็น8อำเภอแล้วนะคะทางจังหวัดประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้ว3อำเภอหนักที่สุดก็ยังคงเป็นที่อำเภอไชยาเจ้าหน้าที่ระดมกำลังช่วยเหลือกันตลอดทั้งวันกำลังพลหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 นำเรือท้องแบนอำนวยความสะดวกให้กับคณะสงฆ์และลูกศิษย์วัดพระบรม มหาธาตุไชยาวรวิหาร รวมถึงนำข้าวกล่องพร้อมกับน้ำดื่มเข้าให้การช่วยเหลือชาวบ้านหมู่ที่ 1 บ้านขนอนตำบลทุ่งอำเภอไชยาจุดนี้เป็นจุดรับน้ำจากพื้นที่อื่นก่อนจะออกสู่ทะเลน้ำท่วมที่นี่มาแล้ว3วันค่ะระดับน้ำอาจจะลดลงมากแล้วก็จริงแต่ว่ายังมีประชาชนอีกหลายครอบครัวที่ถูกน้ำท่วมบริเวณบ้านและทางเข้าบ้านบางจุดระดับน้ำยังสูงประมาณ1เมตร จังหวัดสุราษฎร์ธานีสรุปพื้นที่ประสบอุทกภัยเพิ่มเป็น8อำเภอประชาชนได้รับผลกระทบ32ตำบลหรือกว่า 6,500 ครอบครัว ส่วนสภาพอากาศท้องฟ้าก็ยังคงมีเมฆมากอยู่ค่ะ ที่สตูลยังคงเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมต่อเนื่องเป็นวันที่2มวลน้ำจากฝนที่สะสมหลายวัน ที่ผ่านมานะคะไหลหลากลงสู่พื้นที่ราบต่ำส่งผลให้ระดับน้ำในพื้นที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจากเดิมที่ได้รับผลกระทบอยู่5อำเภอตอนนี้ขยายเป็น6อำเภอแล้วก็คืออำเภอควนโดนท่าแพควนกาหลงมะนังละงูแล้วก็อำเภอเมืองสตูลโดยเฉพาะพื้นที่รอยต่ออำเภอเมืองสตูลที่เป็นพื้นที่ท้ายน้ำมวลน้ำจากคลองดุสนและคลองมัมบังเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนริมคลองชาวบ้านต้องเร่งขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง หลายชุมชนในพื้นที่ลุ่มต่ำได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลเกาะหลีเป๊ะและสถานีเรือละงูทัพเรือภาคที่3ลงพื้นที่ตระเวนช่วยเหลือประชาชนในอำเภอละงูนำเรือท้องแบนเข้าขนย้ายเข้าของจำเป็น รวมทั้งสอบถามความต้องการเร่งด่วนของผู้ประสบภัยในพื้นที่ติดลำคลองที่มีระดับน้ำสูงจนไม่สามารถสัญจรด้วยรถยนต์ได้ ขณะเดียวกันปริมาณน้ำทะลักเข้าท่วมถนนสายฉลุงละงูอำเภอเมืองสตูล โดยพบว่าน้ำไหลเข้าท่วมพื้นผิวจราจรฝั่งขาเข้าเมืองเป็นระยะทางกว่า 1 กิโลเมตรทำให้ต้องปิดการจราจรเหลือแค่ช่องทางฝั่งขาออกส่งผลให้การจราจรติดขัดยาวตอนนี้สตูลมีพื้นที่ประสบภัยแล้ว 7 ตำบล 27 หมู่บ้านรวมกว่า 1,000 ครอบครัวและยังอยู่ระหว่างการสำรวจเพิ่มเติมของเขตอำเภอเมืองเพราะว่ายังมีฝนตกหนักเป็นช่วงๆที่สงขลาสำนักงานชลประทานเร่งระบายน้ำออกจากประตูระบายน้ำคลองภูมินาถดำริหรือว่าคลองร1ซึ่งเป็นคลองสายหลักในการแก้ปัญหาน้ำท่วมหาดใหญ่พบปริมาณน้ำอยู่ในเกณฑ์สมดุลค่ะสามารถรองรับน้ำได้อีกปริมาณมากจึงได้เปิดบานประตูระบายน้ำทุกช่องเพื่อเร่งพร่องน้ำออกสู่ทะเลสาบสงขลาพร้อมกับยืนยันว่าปริมาณน้ำในคลองยังอยู่ในระดับสมดุลพร้อมรับน้ำก้อนใหม่ได้อีก นายชัยรัตน์สุขสมคิดนายอำเภอบางกล่ำบอกว่าคลองร1มีศักยภาพการระบายน้ำสูงถึง 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยได้รับรายงานว่าทิศทางน้ำจากอำเภอหาดใหญ่ที่ไหลลงสู่คลองในพื้นที่บางกล่ำ สัมพันธ์กับความสามารถในการรองรับน้ำของลำคลองการบริหารจัดการยังเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งทางเทศบาลนครหาดใหญ่มีการเปิดบริการกระสอบทรายฟรีเพื่อใช้ป้องกันน้ำท่วมรวมทั้งเสริมความปลอดภัยให้บ้านเรือนโดยเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงประชาชนสามารถเข้ามารับกระสอบทรายได้ทุกเวลาจำนวน 2 จุด จุดที่ 1 คือหลังสนามกีฬาจิรนครจุดที่ 2 ก็คือเรือนเพาะชำสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่โดยใช้หลักฐานบัตรประจำตัวประชาชนมาแสดงว่าอยู่ในเขตเทศบาลค่ะถึงจะรับกระสอบทรายได้ในช่วงที่มีปริมาณฝนตกต่อเนื่องเพื่อใช้ในการป้องกันน้ำเข้าบ้านซึ่งจะลดความเสียหายจากฝนตกหนักแล้วก็เพิ่มความพร้อมในการรับมือสถานการณ์น้ำด้วย ฝนตกหนักติดต่อกันในพื้นที่จังหวัดตรังและพื้นที่ภาคใต้ก็ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมเกือบทุกจังหวัดนะคะก็ตั้งแต่จังหวัดตรังเส้นทางที่จะมุ่งหน้าขึ้นกรุงเทพ ทำให้มีน้ำท่วมรางรถไฟในหลายจุดด้วยรถไฟทั้ง4ขบวนที่จะออกจากจังหวัดตรังเข้ากรุงเทพและจากกรุงเทพมาจังหวัดตรังก็ต้องหยุดวิ่งกันต่อเนื่องเป็นวันที่2แล้วค่ะ ที่สถานีรถไฟก็พบว่าขบวนรถไฟขาขึ้น คือรถเร็วขบวนที่168ต้นทางสถานีกันตังกรุงเทพอภิวัฒน์และรถด่วนขบวนที่84ต้นทางจากสถานีรถไฟตรังกรุงเทพอภิวัฒน์ก็ต้องจอดรออยู่ที่สถานีรถไฟตรังกันทั้ง2ขบวนมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ